สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้ามื้อใหม่ครับ ขายของคือเก่าครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ มื้อนี้ได้มีหยังกินแหน่นะครับเนาะ ผู้จัดการเตรียมงานถ่าอยู่บ้านครับ เอาของลงแม่ผู้จัดการ ไปเบิ่งกันครับ นี่เตาเริ่มติดแล้วครับ สังเกตครับ เตาทะลุแล้ว ผู้จัดการ ผู้จัดการดำคือเก่าครับ ดำสีบ่ตก นี่ครับ ของที่ได้มามื้อนี้ครับ ยุคโควิดก็ต้องสู้กันต่อไปครับ แกะออกทีละครับผู้จัดการ มื้อนี้สิมีอิหยังนั่นเดี๋ยว ต้มยำครับ ต้มยำปลานิลครับ นี่ครับผม ต้มยำปลานิลนะครับเนาะ แล้วก็สิมีน้ำพริกปลาร้า มีลาบหมูด้วยครับ มื้อนี้สามอย่างครับ ขายหม่องเก่าครับ ซอยบางแวก 104 เขตภาษีเจริญครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวกับหม่องนี้แล้วครับนี่ นี่ครับ เห็นป้ายป่ะครับ อยู่นี่เลยครับ สายๆ สิ 85 เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ ปลาร้าครับ ปลาสร้อยครับ ปลาขาวสร้อยเอามาตำแจ่วครับ ในยุคโควิดก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับเนาะ ได้เล็กได้น้อยก็ยังดีกว่าบ่มีรายได้ครับ แข็งแรงบ่ครับผู้จัดการผม เบิ่งทีละครับ พูด เออ มะเขือครับ กินกับแจ่ว ทีนี้บักแตงนะครับเนาะ กับข้าวผมก็สิมีแต่แนวแบบว่าบ่ค่อยยากครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ ของแบบบ้านๆ เฮาเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมขาย 20 บาทครับ เมนูละ 20 บาท นี่ครับ ตับไก่มื้อนี้ แกะให้เบิ่งกันนะ ตับงามบ่มื้อนี้ ตับสั่งเจ้าประจำกันครับ พอดีบ่ได้เลือกเองนะครับเนาะ เพิ่นร้านค้าเพิ่นจัดให้ครับ คือบ่ค่อยๆ แกะเอาครับ
เดี๋ยวได้มัด
ได้
มัดติดเลย
ฉีกอย่างเดียวครับ ผู้จัดการ นี่ครับ โอ้ ถือว่างามอยู่ครับ สองถุงครับ ถุงละ 5 โลครับ สองถุงกับ 10 โลพอดี ผมจะขายมื้อละ 10 โลครับ ตับ ไป ยกครับ ให้ผู้จัดการยกแล้วก่อนนะครับ เขาจั่งเซาถ่ายครับผม ผู้จัดการแข็งแรงเห็นบ่ครับผม ยกเข้าไป ยกเข้าไป <laughs> ตอนไปจ่ายตลาดนี่ผมสิไปผู้เดียวครับ ผู้จัดการก็เฮ็ดงานถ่าอยู่บ้านกับน้องอีกผู้หนึ่ง สิมีเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดงานอยู่นำกันอยู่นี่สามคนครับ ตอนเช้าก็สิซอยกันเฮ็ดกับข้าว ก็ย่างไก่ พอสายมาก็สิแปรเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ สิมีผ้ามีหยังปูครับ ตรงนี้ครับ ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นี่สิอยู่ซอยเพชรเกษม 48 แยก 37 ครับ พี่น้องอยู่ใกล้ๆก็แวะมาอุดหนุนได้ครับผม ช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาจักหน่อยนะครับเนาะ ยุคโควิดครับผม แต่ก็ต้องสู้ ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปครับ หยุดบ่ได้ครับ ค่าใช้จ่ายมีทุกมื้อ นี่ครับถุงเครื่องปรุงครับผม ถุงนี้ก็ 500 กว่าพุ้นเด้ครับเนี่ย <laughs> 600 พุ้นละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับเนาะ พามาเบิ่งยามมื้อเช้านี่แหละครับ ขั้นตอนกว่าจะได้ขายของครับ ตอนนี้เวลาตี 4 ครับ ผมก็กลับมาจากตลาดเรียบร้อยแล้ว ผู้จัดการก็เฮ็ดงานถ่าอยู่บ้านครับ กับมีน้องอีกผู้หนึ่ง นี่บักนาว เบิ่งมาเบิ่ง
ลักมาบ่
หน่วยละ 2 บาทเด้อครับ นี่บักนาว ตอนนี้บักนาวมีราคานะครับเนาะ นี่หน่วยละ 2 บาท มาเด้อครับเด้อ มื้อนี้มีต้มยำปลานิลครับ มีตำแจ่วปลาร้า มีลาบหมูครับ หม่องเก่าครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ เดี๋ยวผมไปจัดการทำงานครับเนาะ สวัสดีครับผม